วิธีการสั่งซื้อสินค้าบนเว็บ Nuskin นะคะ กดเข้าไปพิมพ์บน Google หรือว่า Google Chrome ต่างๆนะคะ เว็บไซต์ต่างๆเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า Nuskin nuskin.com แบบนี้เลยนะคะ .com นะเช็คด้วยนะคะว่าพิมพ์ถูกไหมแล้วก็กด enter ด้านล่างนะคะ enter คือตัวขีดลูกศรตรงแป้นพิมพ์เนาะ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาตามภูมิลำเนาของประเทศนั้นๆนะคะ ให้เรากดไปที่ขีด3ขีด ถ้าเราอยากเป็นภาษาไทยเราก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วดูบรรทัดล่างสุดจะเขียนว่า Thai English เราอยากได้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็เลือกเอานะคะสมมติในกรณีนี้เราอยู่ในประเทศไทยเราใช้ภาษาไทยนะ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปขีด3ขีดอีกรอบนึง กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้นะคะ ถ้าเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่อีเมล password ได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ เมื่อกี้มันก็จะมีคำว่าดูแวะกลับไปนะคะ มันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกวันนี้เห็นไหมคะ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีเราก็กดสมัครตรงด้านล่างปุ่มเล็กๆเนาะ มันจะมีสมัครสมาชิกกับแบรนด์ affilate นะคะ แนะนำนะคะให้เลือกแบรนด์ affilate เพราะว่าสมาชิกจะไม่สามารถได้รายได้แบบชั้นต่อๆไปได้ แต่ถ้าแบรนด์ affilate นะคะ ไม่ว่าเราจะส่งลิงก์ไปหรือว่ามีใครสมัครอะไรก็แล้วแต่ภายใต้ลิงก์เราทั้งหมดนะคะ ไม่ว่ากี่ชั้นก็ตาม ถ้าเรา มีคนซื้อสินค้าเข้ามานะคะ สามารถสะสมยอดแล้วเราสามารถได้เงินได้ด้วยเนาะ กดแบรนด์ affilate เข้าไปเลยนะคะ ถ้ายังไม่มีใครแนะนำนะคะ ก็สามารถจะใส่รหัสนี้ได้เลยนะคะ TH 0 3ตัวแล้วก็ 80118 นะคะ กดค้นหาแบรนด์ affilate ก็จะเป็นชื่อของ ก้อยนะคะ ขึ้นมาเป็น ตึ้งค้นหานะคะ เราก็เช็คดูเห็นไหมกฤติภัทรกับปริษานะคะ อันนี้ก็คือรหัสส่วนตัวของก้อยเนาะ ถ้าใครมีแล้วนะคะ ก็สามารถใส่รหัสของคนแนะนำแต่ถ้าไม่รู้บางคนเขาอาจจะส่งเป็นลิงก์มาให้นะคะในอันนี้ในกรณีที่เราเข้ามาเว็บไซต์เองสมัครเองแล้วไม่มีผู้แนะนำเนาะ ก็สามารถใส่รหัสลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่มีแล้วนะคะ ก็ไปกดลิงก์ที่คนแนะนำส่งมาได้เลยนะคะ ก็กดต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็กรอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นบริษัทที่ขาวสะอาดถูกต้องเนาะตามกฎหมายทุกๆประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละประเทศ อย่างประเทศไทยเนี่ยพอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มันจะมีให้เราใส่กรอกรหัส มีเลขบัตรประชาชนอีเมลนะคะ ใส่ไปทุกอย่างเลยตามนี้เลยนะคะ แล้วก็รหัส password นะคะ แนะนำตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ ตัวใหญ่ตัวเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเล็กแล้วก็ ใส่เป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ส่วนตัวก็จะให้เป็นตัวใหญ่ตามชื่อ อย่างเช่นสมมติของก้อยเนาะก็จะเป็น K ตัวใหญ่ แล้วก็ OI @1234 ไปก็ได้นะคะ เราจะได้ง่ายในการจดจำตรงนี้มันก็จะมีเห็นไหมเอกสารทางกฎหมายนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นแอปที่ถูกต้องแล้วว่าเว็บไซต์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย มากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถกดติ๊กไปได้เลย อย่างเช่นประเทศไทยถ้าเราอยากได้ตังค์นะคะ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเขาจะบอกว่า ข้าพเจ้าอายุ 20 บริบูรณ์อย่างเงี้ยก็ต้องตามเงื่อนไขเขาด้วยนะคะถ้าต่ำกว่า 20 ก็สมัครไม่ได้เนาะแต่อันนี้ถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะคะให้เราส่งเอกสารด้วยเพื่อที่ว่าอย่างเช่นบัตรประชาชนกับ book bank นะคะหรือว่าบัญชีธนาคารเพื่อรับตังค์นั่นเองถ้าเราไม่ส่งเราก็ไม่ได้ตังค์นะคะแล้วเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปทำแบบสอบถามกดรับทราบรับข่าวสารทางอีเมลด้วยนะคะเผื่อเขามีแจ้งข่าวอะไรอย่างเงี้ยในอีเมลเราก็เข้าไปดูได้นะคะ นอกนั้นรายละเอียดตรงนี้นะคะไม่มีอะไรนะคะตัววัน ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะประเทศไทยขึ้นต้นด้วย TH 66บวก66อยู่แล้วก็ตัดศูนย์ออกไปแล้วก็ใส่เลข ตามเบอร์โทรศัพท์เราได้เลยค่ะวันเดือนปีเกิดก็มาเลือกเอาแบบนี้ได้เลยนะคะเป็นพศเนาะที่อยู่ก็ใส่ให้ถูกต้องเลขบัตรประจำตัว13หลักถ้าใครที่กดเข้าไปแล้วสมัครไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเลขนี้เราเคยสมัครไปแล้วก็ได้เนาะ อันนี้ในกรณีที่ยังไม่มีนะคะแต่ถ้าใครมีแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดลงชื่อเข้าใช้นะคะ เราสามารถเข้าไปหาสินค้าได้เลยกดค้นหาแบบนี้นะคะถ้าใครอยากหา Y-Span นะคะ Y-Span ก็คือตัวที่เป็นสเต็มเซลล์อัดเม็ดนะคะสามารถเราย้อนยีนได้ถึง 4,000 กว่ายีนทีเดียวนะคะ 4,818 ยีน ก็สามารถพิมพ์คำว่า Y-Span ถ้าอยู่ในประเทศไทยนะคะจะใช้ Y-Span ถ้าเป็นอยู่อเมริกาใช้ Y ใช้ Youthspan นะคะเวลาเรากดเข้าไปใช่ไหมคะสมมุติเราเลือกสินค้าอย่างตอนนี้ถ้าเราอยากได้ Y-Span เราก็พิมพ์เข้าไป Y พิมพ์ Y แบบนี้ขึ้นหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ W R Y Y ปุ๊บ มีหนึ่งขวดsubscription ก็คือว่าเป็นราคาพิเศษที่คนที่ซื้อต่อเนื่องก็คือซื้อกินทุกเดือนนะคะก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะคะอย่างตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะมี7กระปุกราคาพิเศษนะคะเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น แล้วก็เลือกใส่ตะกร้านะคะพอใส่ตะกร้าปุ๊บ กรณีที่อย่างเป็นสินค้าบางตัวนะคะที่มันเป็นโปรโมชั่นอย่างเนี้ยราคานี้ยังไม่ใช่ราคาพิเศษมันก็จะมีบอกตรงในรูปนะคะว่าให้ใช้โค้ดส่วนลดแบบนี้ถ้าอันไหนที่มีโค้ดส่วนลดพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะให้เรากดเลือกไปก่อนเนาะเลือกลงตะกร้าแบบนี้ ลงตะกร้า ดูรถเข็นกดเข้าไปที่ตะกร้าข้างบนนะคะรูปตะกร้าเลย เห็นไหมมันก็จะมีราคาอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอัน 38,000นะคะให้เรากดดำเนินการต่อนะคะ เมื่อกี้เขาจะมีโค้ดมาให้นะคะ บางอันมีโปรโมชั่นนั้นไม่มีโค้ดแสดงว่าสามารถซื้อตามนั้นได้เลยนะคะไม่ลดอีกแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโค้ดขึ้นมาแสดงว่าสามารถลดเพิ่มได้อีกจากที่มีอยู่นะคะอย่างเช่นตรงนี้เราก็เช็คเนาะใส่ที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยมันก็จะบอกว่าประมาณ 3-5 วันนะคะบางทีก็เร็วกว่านั้นแล้วแต่นะคะแต่เขาใส่ไว้ก่อน แล้วก็ชำระเงินสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะจะเป็นชำระ ด้วยอันนี้คือสแกน หรือว่าบัตรเครดิตเราก็เพิ่มเข้าไป ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เลขบัตร แล้วก็รอ
ด้วย OTP
อันนี้เราสมมติเราใช้สแกนนะคะ หรือโอนเงินผ่านธนาคารเราก็กดได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมี ราคายัง 38,000อยู่เนาะให้เราเห็นคำเล็กๆไหมคะ ป้อนรหัสโปรโมชั่นใต้คำว่าตรวจสอบคำสั่งซื้อนี่กดเข้าไปนะคะ สามเหลี่ยมคว่ำใส่รหัสลงไปตรงนี้นะคะ โปรโมชั่น 7 กระปุกราคาพิเศษเนาะกดใช้รหัส มันก็จะลดลงไปอีกนะคะ เหลือ 29,000 นั่นเองเนาะลดลงไป 9,000 กว่าบาทเลยนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดยืนยันคำสั่งซื้อ แค่นี้เองนะคะ พอยืนยันคำสั่งซื้อปุ๊บ มันก็จะมี QR code มาให้เรา เมื่อยืนยันการสั่งซื้อเนาะมันก็จะมีให้เราอ่ะกรอกรายละเอียด อย่างเช่นชื่อบัญชีของเรานะคะ ของคนจ่ายตังค์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ระบุธนาคาร สมมุติว่าเราจะใช้กสิกร เราก็เลือกกสิกร ถ้าเราจะใช้กรุงเทพเราก็เลือกกรุงเทพ พอเราเลือกแล้วแล้วเรายืนยัน มันจะมี QR code มาให้เรานะคะ เราก็สามารถเซฟแล้วก็ไปใช้แอปธนาคาร นั้นๆที่เราเลือกสแกนจ่ายได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเลขออเดอร์นะคะ หน้าตาแบบนี้